สวัสดีครับทุกคน ขณะนี้คุณกำลังอยู่ในช่องครูคำนวณ ม่วนใจ๋นะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับการแยกตัวประกอบพหุนามฮะ เป็นยังไงบ้างครับ ไปดูกันนะครับ
การแยกตัวประกอบพหุนาม สูตรแยกตัวประกอบพหุนามมีดังนี้ ผลต่างกำลังสอง a กำลังสองลบ b กำลังสองเท่ากับ a บวก b คูณกับ a ลบ b กำลังสองสมบูรณ์ a กำลังสองบวก 2ab บวก b กำลังสองผลบวกกำลังสาม a กำลังสามบวก b กำลังสามเท่ากับ a บวก b คูณ a กำลังสองลบ ab บวก b กำลังสองผลต่างกำลังสาม a กำลังสามลบ b กำลังสามเท่ากับ a ลบ b คูณกับ a กำลังสองบวก ab บวก b กำลังสอง
ตัวอย่างผลต่างกำลังสอง ใช้สูตรดังนี้ a กำลังสองลบ b กำลังสองเท่ากับ a บวก b คูณ a ลบ b x กำลังสองลบ25นำทั้งสองข้างมาทำให้เป็นกำลังสอง และจับมาแยกตัวประกอบกัน โจทย์36 x กำลังสองลบ49นำทั้งสองข้างให้ยกกำลังสองเป็น6x กำลังสองลบ7กำลังสองนำมาแยกตัวประกอบได้เป็น 6x บวก7คูณ 6x ลบ7 x กำลังสองลบ121ทำทั้งสองข้างให้เป็นกำลังสองและจับมาแยกตัวประกอบกัน ได้เป็น x บวก11คูณ x ลบ11
ตัวอย่างกำลังสองสมบูรณ์ ใช้สูตรดังนี้ a ยกกำลังสองบวก 2ab บวก b ยกกำลังสอง ตัวอย่างเช่น x ยกกำลังสองบวก 14x บวก 49 ทำตามสูตรคือหน้ายกกำลังสองบวก2คูณหน้าหลัง หน้าเป็น x ก็จะเท่ากับ 1 คูณกับหลังคือ 7 แล้วก็บวกกับ 7 ยกกำลังสอง แยกตัวประกอบเป็น x บวก7คูณ x บวก7หรือหน้าบวกหลัง ตัวอย่างที่ 2 x ยกกำลังสองบวก 30x บวก 45 รอบนี้ตัวข้างหลังมันไม่สามารถยกกำลังได้ เราก็ต้อง x ยกกำลังสองบวกอะไรคูณ2แล้วได้ 30 คือ 15 ก็เป็น2คูณ15 ต่อไปถ้าในกรณีข้างต้น เราก็เขียนกำลังสองคือ 15 ยกกำลังสอง เมื่อบวกเสร็จแล้ว เราก็ต้องลบกลับด้วย 15 ยกกำลังสองเหมือนเดิม ส่วนหลังสุดก็เขียน 45 เหมือนเดิม ต่อมาเราเอาถึงแค่บวก 15 ยกกำลังสองก็จะเป็น x บวก 15 ทั้งหมดกำลังสอง จากนั้นเราก็เอาจำนวนที่เหลือจากข้างหลังมาลบกันก็จะได้ลบ180 จากนั้นเราก็ต้องยกกำลังสองของ180 แต่ยกกำลังสองไม่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ ต่อมาก็ลบ180 เข้ามาในวงเล็บแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้น
ผลบวกกำลังสามมีสูตรก็คือ a กำลังสามบวก b กำลังสามเท่ากับ a บวก b คูณ a กำลังสองลบ ab บวก b กำลังสอง วิธีการแก้สมการของผลบวกกำลังสามก็คือ นำตัวเลขแทนลงในสูตร ตัวอย่างการแก้สมการ ผลบวกกำลังสามมีวิธีการ ดังตัวอย่างต่อไปนี้คือ 1 บวก x กำลังสามวิธีทำให้จัดรูป 1 บวก x กำลังสาม ให้เป็นไปตามสูตร a กำลังสามบวก b กำลังสาม และแทนลงในสูตรจะได้ว่า 1 บวก x คูณ 1กำลังสองลบ 1 คูณ x บวก x กำลังสองหลังจากนั้นก็จัดรวมตัว ที่รวมกันได้ หลังจากนั้นก็จัดรูปให้สวยงาม ตัวอย่างต่อไปนี้จะเริ่มเพิ่มความยากขึ้นมาอีกระดับ ก็คือ 125x กำลังสามบวก 64 วิธีทำให้จัดรูปสมการ 125x กำลังสามบวก 64 ให้เป็นไปตามสูตรคือ a กำลังสามบวก b กำลังสามจะได้ 5x ทั้งหมดกำลังสามบวก 4กำลังสาม และต่อมาก็นำไปแทนลงในสูตร จะได้ว่า 5x บวก 4 คูณกับ 5x ทั้งหมดกำลังสองลบ 5x คูณ 4 บวก 4กำลังสองและจัดรูป ก็จะได้ 5x บวก 4 คูณกับ 25x กำลังสองลบ 20x บวก 16
ตัวอย่างผลต่างกำลังสามมีดังนี้ 8x กำลังสามลบ27 วิธีทำให้จัดรูปให้เป็นไปตามสูตร คือ a กำลังสามลบ b กำลังสามจะได้ 2x ทั้งหมดกำลังสามลบ3กำลังสามต่อมานำไปแทนสูตรคือ a ลบ b คูณกับ a กำลังสองบวก ab บวก b กำลังสองจะได้ 2x ลบ3คูณกับ 2x ทั้งหมดกำลังสองบวก 2x คูณกับ3บวก3กำลังสองจากนั้นนำมาคูณกันในวงเล็บก็จะได้ 2x ลบ3คูณกับ 4x กำลังสองบวก 6x บวก9ตัวอย่างผลต่างกำลังสามมีดังนี้ 64ลบ 27x กำลังสามวิธีทำให้จัดรูป 64ลบ 27x กำลังสามให้เป็นไปตามสูตรคือ a กำลังสามลบ b กำลังสามจะได้ 4กำลังสามลบ 3x ทั้งหมดกำลังสามและต่อมานำไปแทนสูตรคือ a ลบ b คูณกับ a กำลังสองบวก ab บวก b กำลังสอง จะได้ว่า4ลบ 3x คูณกับ4กำลังสองบวก4คูณ 3x บวก 3x กำลังสองทั้งหมด จากนั้นนำมาคูณกันในวงเล็บจะได้ว่า4ลบ 3x คูณกับ16บวก 12x บวก 9x กำลังสองและนำมาจัดรูปก็จะได้ว่า4ลบ 3x คูณกับ 9x กำลังสองบวก 12x บวก16
โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เกี่ยวกับการแยกตัวประกอบพหุนามนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานดีๆออกมาอีกนะครับ แล้วก็บทเรียนดีๆนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อได้รับข่าวสารแจ้งเตือนก่อนใครจากช่องครูคำนวณ ม่วนใจ๋นะครับ โอเคครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันอีกในคลิปหน้าครับ บาย
Clear my head. Oh, clear my head. I just need to clear my head. I just need.